สวัสดีครับ บางจะมาคุยเรื่องการรมดำหน่อยนะครับ สิ่งสำคัญของการรมดำนะครับ ไม่ว่าจะรมดำเหล็ก รมดำทองเหลือง รมดำทองแดงอะไรก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือการเตรียมผิว นะ เพราะมันเป็นการทำผิวครับ ก็ต้องเตรียมผิวให้มันดี มันก็เหมือนพ่นสีรถนะครับนะ หรือพ่นสีอะไรก็ตามแหละ มันมันต้องเตรียมผิวถูกไหมครับ เราเราพ่นสีทับเดิมไปได้ไหมครับ ไม่ได้นะ เพราะถ้างั้นเดี๋ยวมันก็ มันก็ไม่สวย มันก็ไม่ทนนะ รมดำมันก็เหมือนกันครับ มันต้องเตรียมผิว ซึ่งมันก็ต้องขัดนะ มันก็เหมือนพ่นสีรถนะ มันก็ต้องขัดนะครับ ก็ ความยากของมันเนี่ย ไองานพ่นสีเนี่ยมันก็ยากนะ แต่ไองานเคาะงานปะงานโป๊งานขัดเนี่ย มันยากกว่ามันเหนื่อยนะ มันแต่มันต้องทำต้องทำให้ดี รมดำมันก็อย่างนั้นแหละครับนะ ท่านต้องเตรียมผิวให้มันดีให้มันสะอาด พ่นสีเนี่ยอ่ะถ้ามันมีเอามือน้ำมันน้ำมันเนี่ย หรือมือธรรมดาเนี่ยไปปะเข้าไปเนี่ย มันพ่นติดไหมพ่นไม่ติดครับนะมันก็เหมือนกันรมดำก็เหมือนกัน ถ้ามือท่านมีน้ำมันท่านจับชิ้นงาน มันติดไหมมันก็ไม่ติด หรือมันอาจจะติดแต่มันไม่สวย มันติดไม่ดีนะก็ต้องให้มัน ให้มันสะอาดให้ชิ้นผิวงานมันสวยก่อน แล้วความหนาของรมดำนะ มันมันมันหนาในระดับไมครอนนะครับ ไมโครเมตรอ่ะนะ ดังนั้นเนี่ย ไมโครก็คือหนึ่งในล้านอ่ะหนึ่งในล้านของเมตรอ่ะ มันบางมาก มันไม่สามารถที่จะกลบรอยอะไรได้นะ ก็เหมือนรถน่ะ มันต้องมีการโป๊เพื่อสร้างความหนามากลบรอย แต่รมดำเนี่ยเราจะเอาความหนาอะไรมากลบรอยไม่ได้เราก็ต้องขัดให้มันเรียบนะครับมันถึงจะออกมาสวย มันจะไปหวังว่ารมดำเสร็จแล้วมันจะกลบรอยมันไม่มีนะครับนะ เออพ่นสีอ่ะถ้าไม่โป๊อ่ะเคาะมาบูบูบาบาพ่นไปอ่ะ มันก็บูบูบาบาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็ต้องตั้งใจ นะอยากจะทำก็ต้องตั้งใจ มันไม่ยากไอ้รมดำอ่ะมันก็แค่เอาไปต้มเอาไปทาน่ะมันก็เสร็จแล้ว แต่ไอ้ตอนเตรียมผิวเนี่ยมันเหนื่อยมันยาก บางก็เข้าใจ เพราะบางก็ผ่านมาแล้วนะ แต่มันต้องทำถ้าถ้าท่านอยากได้งานดีท่านก็ต้องทำนะครับ รมดำทองเหลือง ก็เหมือนกันนะ ต่อไปบางว่าบางจะต้องสอบถามก่อนขายแล้วว่าท่านมีความสามารถที่จะทำมันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าท่านเอาไปแล้วท่านบอกว่าท่านขี้เกียจขัด มันชิ้นมันใหญ่มันอะไรแล้วท่านไม่ขัดเนี่ย ท่านจะเอาไปทาทาเลยอ่ะมันก็ไม่ติดนะครับ อย่างทองเหลืองเนี่ย งานทองเหลืองที่เขารมดำมาเนี่ย ก็มาจากโรงหล่อนะ โรงหล่อหรือโรงอะไรก็ตามเถอะเขาก็ ก็จะใช้น้ำยารมดำเนี่ยทา แล้วก็ บางบางเจ้าก็จะมีการเร่งปฏิกิริยาด้วยการ ราดกรดก่อนทาน้ำยา อ่ะก็แล้วแต่เสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะเคลือบผิว ไอสารเคลือบผิวเนี่ยก็เช่นน้ำมันน้ำมันน้ำมันพืชอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็หรือไม่ก็ขี้ผึ้งหรือไม่ก็ ชะแลกแล้วเขาก็เผา บางบางเจ้าเนี่ยก็ใช้ เหมือนยาขัดรองเท้าเลยแหละเออ ก็คือขี้ผึ้งผสมกับผงถ่านนะแล้วก็เผา มันก็จะดำไอไอพวกขี้ผึ้งไอน้ำมันอะไรที่เขาเคลือบชะแลกที่เขาเคลือบเนี่ยมันก็ไหม้แล้วมันก็เคลือบผิว นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านรมรมดำทองเหลืองที่เขารมดำมาเนี่ยโดยที่ท่านไม่ขัดให้มันเป็นทองเหลืองก่อนน่ะ มันก็จะติดอยู่ที่ผิวไอผิวเคลือบเนี่ยไม่ว่าจะผิวน้ำมันผิวชะแลกผิวขี้ผึ้งอ่ะมันก็จะติดอยู่ตรงนั้นมันก็จะไม่ไปติดชิ้นงานก็คือมันไม่ติดนั่นแหละนะดังนั้นมันก็ต้องขัดก็เหมือนกัน ไออวปก็เหมือนกัน มันมีน้ำมันเพราะว่าเราใช้เนี่ยเราทาน้ำมันเช็ดน้ำมันอยู่ตลอดมันมีน้ำมันอยู่ในรูพรุนถ้าท่านไม่ขัดท่านไม่ล้างมันก็รมดำไม่ติดนะหรือติดก็ติดไม่สวยนะครับมันจำเป็นเราพูดยาวเลยเนี่ยปกติอยากจะพูดคุมให้อยู่ในหนึ่งนาทีนะแต่ไหนๆพูดแล้วก็ทนทนดูกันคือ มันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ ปรมาจารย์ลารีพอตเตอร์ฟิลด์บอกว่า ก็บอกเหมือนบางเนี่ยแหละเพราะบางก็จำท่านมาบอกนะบอกว่างานน่ะมันไอกระบวนการรมดำเนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยที่การรมดำมันเหนื่อยที่การขัดเพราะว่ามันต้องใช้ แรงนะ ภาษาแบบศัพท์แสลงของฝรั่งเนี่ยเขาการที่มันจะต้องขัดแล้วมันต้องใช้แรงใช้ความอดทนเนี่ยเขาเรียกว่าใช้จระบีที่ข้อศอกนะ elbow grease อืมอ่ะเราไม่ได้สอนภาษาอังกฤษนะแต่ว่าเนี่ยแหละบางก็จะบอกว่าทั่วโลกอ่ะเขาก็รู้เขาก็ต้องทำ ถ้าท่านจะรมดำแต่ถ้าท่านขี้เกียจท่านก็ไม่ต้องรมนะ ก็ไม่ต้องทำเพราะมันไม่มีกฎหมายบังคับนะว่าท่านจะต้องรมดำถ้าไม่รมดำท่านจะต้องเสียค่าปรับหรือท่านจะต้องไปเข้า กรงก็ไม่มีถ้าท่านไม่อยากทำท่านก็ไม่ต้องทำท่านขี้เกียจท่านก็ไม่ต้องทำนะแต่ถ้าท่านจะทำก็ทำให้มันดี อย่าขี้เกียจ เออถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องทำถ้าทำก็ทำให้มันดีก็เหมือนทุกงานแหละ นะครับ ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ถ้าทำแล้วมันก็ต้องทำให้ดีนะแล้วก็ไม่ต้องโทษน้ำยา ถ้ามันไม่ติดโทษตัวเองก่อน น้ำยาน่ะเราทดสอบไปทุกกระป๋องทุกขวดทุกถุงนะเออโทษตัวเองก่อนว่าทำไมมันไม่ติดเราขัดดีพอหรือยังผิวมันสะอาดพอหรือยัง อืม วิธีอะไรเนี่ยเราบอกหมดเลยนะ คู่มือเนี่ยมันเยอะจนบางคนบอกว่าโอ้คู่มือมันเยอะยังกับตำราเรียนเลยอ่านไม่ไหว เออช่วยอ่านหน่อยแต่อย่างว่าแหละคู่มือรถยนต์น่ะ ท่านก็ยังไม่อ่านกันเลยนะ อ่ะ เอาเอาประมาณนี้ละกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ